เรื่องราวของดาว ดาวโรงเรียนสุด perfect ทั้งหน้าตาดี การเรียน และกิจกรรม กลับถูกเด็กสาวนักเรียนใหม่หน้าตาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างเอมออน แย่งชิงตำแหน่งดาวเด่นไปเพียงแค่ชั่วข้ามคืน เธอต้องตามหาให้ได้ว่าเอมออนนั้นใช้วิธีการอะไร
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่อง School Tales The Series โรงเรียนผีมีอยู่ว่าในตอนสวย เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาซีรีส์มาสปอยนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะได้สปอยเป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนให้ทุกคนได้รับฟังไปแล้ว วันนี้มาลองฟังกันดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง Netflix หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราว School Tales The Series โรงเรียนผีมีอยู่ว่าในตอนสวย เปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าดาว ซึ่งเธอนั้นเป็นดาวเด่นประจำโรงเรียน มีผู้คนนั้นปลื้มแล้วก็ชอบเธอมากมาย ดาว เธอเป็นพรีเซนเตอร์กับทางโรงเรียน แถมยังมีพรีเซนเตอร์จากทางเอเจนซี่ที่ส่งให้กับเธอด้วย และเรื่องราวก็ตัดมาที่หญิงสาวอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอมออน ซึ่งเอมออนเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็อยากสวยเช่นเดียวกับดาว ขณะที่เอมออน เธอกำลังตามหาความสวยงามอยู่ และเธอก็มาโบแป้งในห้องน้ำ ซึ่งดาวกับเอมออนนั้นอยู่ห้องเดียวกัน ดาว เธอจึงเอาแป้งที่ลูกค้านั้นส่งมาให้เธอรีวิว ให้กับเอมออนได้ใช้ ซึ่งเอมออนเธอก็ดีใจและก็ขอบคุณดาวไป หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆในห้องอีกสองคนเดินมาเข้าห้องน้ำแล้วก็พูดคุยกันว่า แป้งที่ดาวนั้นใช้รีวิว อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ดาวนั้นสวยขึ้นก็ได้ แต่อีกคนนึงก็บอกว่าไม่น่าเกี่ยวหรอก ต้องเกี่ยวกับเบ้าหน้ามากกว่า หน้าตาอย่างพวกเราน่ะเทียบไม่ได้เลย แต่อีกคนนึงก็คิดว่ามันต้องเป็นที่แป้ง ซึ่งนั่นก็ทำให้เอมออนไม่กล้าหยิบแป้งที่ดาวให้มาทา ซึ่งดาวเป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนในโรงเรียน แม้กระทั่งงานกลุ่มที่ดาวนั้นเข้าไปอยู่กลุ่มไหน ทุกคนก็อยากอยู่กลุ่มนั้นด้วย เรื่องราวตัดมาในคืนนั้น ขณะที่เอมออนยังคงหาวิธีการที่ทำให้เธอนั้นสวยขึ้นด้วยราคาที่ไม่แพง จู่ๆคอมพิวเตอร์ของเธอนั้นก็มีอาการติดๆดับๆ แล้วก็มีหน้าเว็บไซต์เว็บหนึ่งเด้งขึ้นมา และมีข้อความที่ว่าถ้าไม่สวยข้ามคืน ยินดียกเลิกทุกเงื่อนไข ซึ่งเอมออนเธอก็สนใจว่ามันคืออะไร เมื่อเธอนั้นเปิดเข้าไปอ่านเรื่อยๆ เธอก็ได้เจอกับข้อความที่บอกว่าเงื่อนไขที่แลกกับความสวย คือเรื่องราวทั้งหมดนี้จะต้องเก็บเป็นความลับระหว่างพวกเรากับเธอ และห้ามบอกคนอื่นเป็นอันขาด แม้ว่าใครจะต้องการรู้เรื่องนี้มากขนาดไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าความลับนี้ถูกแพร่งพรายออกไป เอมออนจะต้องสูญสิ้นทุกอย่างไม่ใช่เพียงแค่ความสวย ซึ่งเอมออนเธอก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะตอนนี้ เธอกดตกลงเงื่อนไขนั้นไป หลังจากนั้นเอมออนเธอก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ซึ่งเธอก็ได้เจอกับกล่องอะไรบางอย่าง ที่อยู่ๆมันก็มาโผล่ในห้องเธอได้ยังไงก็ไม่รู้ เมื่อเธอนั้นเปิดกล่องนั้นออกมา ก็ได้เจอกับขวดน้ำยาสีชมพู เธอจึงกระดกกินน้ำยานั้นขึ้นไป หลังจากนั้นดวงตาของเธอก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และหลังจากนั้นใบหน้าของเอมออนก็ค่อยๆสวยขึ้น จนเธอนั้นดีใจเป็นอย่างมาก วันต่อมาเมื่อเอมออนมาเรียนตามปกติ เพื่อนๆในโรงเรียนที่ได้เห็นเอมออนก็เข้ามาทักว่าเอมออนนั้นเป็นนักเรียนใหม่หรือเปล่า ทำไมสวยขึ้นขนาดนี้ แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปกับเธอมากมาย ซึ่งขณะนั้นเองดาว เธอก็กำลังคุยกับเอเจนซี่เรื่องที่ว่าจะมาถ่ายรูปดาวในโรงเรียน ซึ่งเอเจนซี่ก็ได้ถามดาวไปว่าดาวรู้จักเด็กนักเรียนใหม่ที่ว่าหน้าตาสวยอีกคนนึงหรือเปล่า แต่ดาวก็บอกไปว่าเธอไม่รู้ ทั้งที่ดาวนั้นรู้ดี แต่เธอไม่อยากพูดถึง เธอจึงเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเอมออน จึงได้พบว่าณตอนนี้ยอด follow ไอ จี ของเอมออนมากขึ้นกว่าของเธอแล้ว ซึ่งดาวนั้นเธอก็พยายามตามหาเอมออนเพื่อจะถามเคล็ดลับว่าสวยขึ้นมาได้ยังไง หลังจากนั้นเอมออนเธอก็มาคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำกับเพื่อนของเธอ ซึ่งเพื่อนของเธอก็พยายามคาดคั้นว่าเอมออนนั้นสวยได้ยังไง แต่เอมออนก็บอกไปว่าเธอไม่สามารถบอกได้ เพียงแค่เธอพูดแค่นี้ เธอก็รู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆ แล้วเธอก็รีบวางสาย ซึ่งดาวเธอก็พยายามตามหาเอมออนอยู่ ซึ่งขณะนั้นเองเอมออนเธอก็สังเกตว่าไฟในห้องน้ำมันเริ่มติดติดดับดับ และเธอก็เห็นว่ามีด้ายเส้นสีขาวเส้นหนึ่งโผล่มาจากที่คอของเธอ เธอจึงพยายามดึงมันออก แต่เมื่อเธอนั้นดึงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งยาวมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเธอกระชากมันก็ทำให้ด้ายนี้มันบาดที่คอของเธอจนมีเลือดไหลออกมา ขณะนั้นเอง เมื่อมีคนเปิดประตูเข้ามาในห้องน้ำก็ทำให้เอมออนนั้นสะดุ้ง ซึ่งสิ่งที่เอมออนนั้นได้เห็นเหมือนเป็นเพียงแค่ภาพหลอนในหัวของเธอเท่านั้น คนที่เดินเข้ามาในห้องน้ำจึงบอกว่าตกใจอะไรขนาดนั้น ตั้งแต่สวยขึ้นมาเนี่ยทำไมรู้สึกว่าเอมออนนั้นแปลกไป ขณะนั้นเองดาวก็เข้ามาในห้องน้ำแต่ก็ไม่ได้เจอเอมออน เธอจึงถามเพื่อนของเธอสองคนนี้ว่าเห็นเอมออนบ้างหรือเปล่า แต่ดาวนั้นก็พูดไม่ดีกับทั้งสองคนนี้จนเกือบมีเรื่องกัน ซึ่งดาวเธอก็ตามไปหาเอมออนจนได้เจอว่าเอมออนนั่งอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แต่เธอนั้นทำอะไรไม่รู้ลับๆล่อๆ ขณะที่ตัวของดาวกำลังจะเปิดประตูเข้าไปในห้อง แม่บ้านก็ได้มาสะกิดดาว แล้วก็ถามว่าดาวนั้นทำอะไร ซึ่งดาวก็บอกว่าเปล่า ขณะนั้นเองเอมออนก็เปิดประตูออกมา ดาวจึงมาบอกกับเอมออนว่าเอมออนนั้นอยากถ่ายแบบเหมือนกับเธอไหม เธอนั้นรู้จักเอเจนซี่นะ เดี๋ยวเธอติดต่อให้ก็ได้ ซึ่งเอมออนเธอก็ตกลง เพราะเธอนั้นก็อยากเป็นเหมือนดาว แต่ดาวบอกว่ามีข้อแม้ คือเอมออนต้องบอกว่าเอมออนนั้นสวยมาได้ยังไง เพียงแค่ข้ามคืน ซึ่งเอมออนก็บอกไปว่าเธอไปศัลยกรรมมา แต่ดาวก็บอกไปว่าอย่าโกหก ศัลยกรรมอะไร มันจะเข้าที่ได้เพียงแค่ในคืนเดียว เอมออนเธอจะบอกไปว่าเธอไม่สามารถบอกได้ ซึ่งดาวก็บอกว่าหรือมันจะเป็นพวกยาผีบอกที่ห้ามบอกเองหรือต้องให้ผีมาเป็นคนบอกแต่เอมออนก็ยังไม่ยอมบอกดาวจนดาวนั้นพยายามกระชากกระเป๋าของเอมออนว่าความลับอยู่ในนี้หรือเปล่าซึ่งเอมออนนั้นก็สะบัดมือดาวจนทำให้เล็บของดาวนั้นฉีกและเอมออนก็บอกกับดาวไปว่าอย่ามายุ่งกับเธออีกหลังจากนั้นเอมออนเธอกลับมาที่หอพักของเธอซึ่งเธอนั้นก็เปิดในตู้เย็นแล้วก็หยิบพวกเศษผ้าที่มันเปื้อนเลือดขึ้นมาสูดดมแล้วก็กัดกินซึ่งเศษผ้าพวกนั้นเอมออนมันจะเก็บไว้ในกล่องใสๆและเธอก็หยิบเศษผ้าเน่าๆออกมาจากถังขยะเพื่อกัดกินด้วยเรื่องราวตัดกลับมาที่ดาวซึ่งเธอมาทำแผลที่ห้องพยาบาลและแม่ของดาวก็มารับดาวแล้วก็มาคุยกับอาจารย์เรื่องที่ดาวนั้นถูกทำร้ายส่วนเอมออนณตอนนี้หลังจากที่เธอนั้นกินพวกเศษซากเน่าๆนั้นแล้วจู่ๆเธอนั้นก็มีอาการเกร็งๆแล้วก็เอามือมาขูดไปที่โต๊ะซึ่งตามรอยของโต๊ะเธอนั้นมันก็มีรอยขูดของเธอรวมถึงรอยฟันเหมือนว่าเอมออนมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาเอเจนซี่ได้พาตากล้องมาถ่ายรูปของดาวซึ่งดาวเธอก็บอกว่าช่วย retouch แผลที่มือของเธอให้ด้วยซึ่งตากล้องก็ตอบตกลงขณะที่ดาวกำลังจะเดินไปเอเจนซี่ก็ได้คุยกับอาจารย์ว่ากำลังรอให้เอมออนมาถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งซึ่งขณะนั้นเองเอมออนก็เดินเข้ามาพอดีแต่เธอนั้นก็ทำท่าทางงึ้งๆงะๆเพราะว่าเธอไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนส่วนดาวที่เดินสวนออกไปเธอก็ได้เจอกับผู้คนที่กำลังตื่นตาตื่นใจที่เอมออนนั้นได้ถ่ายปกดาวเธอจึงใช้จังหวะนี้ที่เอมออนและทุกคนไม่อยู่เข้าไปค้นกระเป๋าของเอมออนซึ่งเธอก็ได้เจอกับกล่องที่เอมออนนั้นพกมาด้วยเธอจึงเปิดเข้าไปแล้วก็สูดดมมันขณะนั้นเองเพื่อนสองคนที่เธอเจอในห้องน้ำก็มาถามว่าดาวนั้นทำอะไรทำไมต้องมาค้นของของเอมออนด้วยหรือว่าอยากจะรู้เคล็ดลับว่าเอมออนนั้นสวยขึ้นมาได้ยังไงและสรุปเจอไหมล่ะแต่ดาวนั้นก็ถามไปว่านี่พูดอะไรของเธอสองคนนี้จึงบอกไปว่าก็รู้สึกว่าคนสวยๆน่ะชอบทำอะไรแปลกๆขณะนั้นก็มีเสียงคนกรีดร้องอยู่ทางด้านนอกพวกเธอจึงรีบวิ่งไปดูดาวเธอก็ตามออกไปดูด้วยและพบว่ามีเศษซากแมวตายนอนอยู่ตรงนี้ซึ่งเอมออนเมื่อเธอนั้นถ่ายแบบเสร็จเธอก็ลงตามมาซึ่งเมื่อเธอได้เห็นเศษซากสัตว์พวกนั้นเธอก็ทำหน้าตาเหมือนเธอนั้นอยากกินมันและหลังจากที่เอมออนเลิกเรียนเธอก็กลับมาที่หอพักของเธอและจังหวะที่เธอกำลังจะเอาขยะไปทิ้งเธอก็ได้เจอกับเจ้าของหอตรงหน้าห้องซึ่งถุงขยะของเธอมันก็รั่วออกมาจนมันไหลนองเต็มพื้นไปหมดจนทำให้เอมออนนั้นถูกเจ้าของหอนั้นต่อว่าซึ่งเจ้าของหอเธอมายืนรอผู้เช่าคนใหม่ที่กำลังดูห้องอยู่ซึ่งมันก็เป็นห้องข้างๆของเอมออนเลยคนที่มาเช่านั่นคือดาวนั่นเองซึ่งดาวที่เห็นว่าเอมออนเอาขยะไปทิ้งเธอจึงไปรื้อค้นว่าเอมออนเอาอะไรมาทิ้งกันแน่สิ่งที่เธอได้เห็นคือพวกของกินที่ยังไม่ได้ถูกแกะกินเลยด้วยซ้ำหลังจากนั้นดาวเธอก็สังเกตพฤติกรรมของเอมออนมากขึ้นเรื่อยๆในวิชาวิทยาศาสตร์ที่ต้องผ่าซากกบซึ่งเอมออนเธอก็มองที่ซากพวกนั้นเหมือนเธอนั้นอยากกินแต่เอมออนเธอก็รู้สึกว่า ดาวกำลังถ่ายคลิปอยู่เธอจึงระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมในคืนนั้นดาวก็ยังคงตามพฤติกรรมของเอมออนเธอนั้นดักรอเอมออนจนแม้กระทั่งเอมออนเข้าไปในห้องเธอก็ไปแอบฟังเอมออนนั้นคุยโทรศัพท์กับเพื่อนซึ่งเอมออนนั้นก็บอกกับเพื่อนไปว่าเธอนั้นลำบากมากแต่ก็ต้องทนเพื่อแลกกับความสวยแต่จะว่าไปเธอก็เริ่มชินแล้วหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอขอตัวไปกินข้าวก่อนซึ่งหลังจากประโยคนั้นจบจู่ๆก็มีเสียงดังโครมครามมาจากห้องของเอมออนมันเป็นเสียงที่เอมออนนั้นเธอมีอาการเกร็งตัวแล้วก็เอามือมาขูดไปตามโต๊ะซึ่งเมื่อดาวได้ยินเช่นนั้นเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากซึ่งจังหวะนั้นเองลุงยามก็แอบเข้ามาในห้องของเอมออนเพราะว่าเขานั้นเมื่อเห็นเอมออนนั้นสวยขึ้นเขาเลยจะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายเอมออนแต่เขาได้เห็นว่าร่างของเอมออนนอนอยู่กับพื้นเมื่อเขาได้เดินเข้าไปใกล้ๆจู่ๆเขาก็ตกใจกับอะไรบางอย่างที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าเขาจึงรีบวิ่งหนีไปแต่ก็ไม่ทันที่เอมออนนั้นพุ่งเข้าไปทำร้ายเขาและเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาดาวเธอมาสังเกตที่หน้าของเธอว่าณตอนนี้หน้าของเธอเริ่มโทรมแล้วก็มีสิวขึ้นเต็มหน้าไปหมดขณะนั้นเองเอมออนเธอก็เขียนกระดาษอะไรบางอย่างมายื่นใส่ประตูห้องของดาวเมื่อดาวนั้นหยิบมันขึ้นมาดูก็พบว่าเอมออนเธอเขียนว่าเลิกพยายามเถอะเธอไม่ควรจะรู้ฉันขอเตือนดาวนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากเธอเอากระดาษนี่ไปปาใส่หน้าเอมออนที่โรงเรียนแต่เอมออนนั้นก็พยายามหนีดาวดาวนั้นจึงพุ่งตรงเข้าไปทำร้ายเอมออนขณะนั้นเองคุณครูก็เข้ามาแล้วก็เรียกทั้งสองคนเข้าไปสงบสติอารมณ์ครูจึงบอกไปว่าเธอทั้งสองคนนั้นเป็นหน้าเป็นตาให้กับโรงเรียนทำไมถึงก่อเรื่องแบบนี้ส่วนเอมออนก็กำลังจะมีอนาคตให้ลองคิดดีๆแล้วก็ให้ทั้งสองคนนี้เคลียร์กันดาวจึงบอกไปว่ามันเป็นความผิดของเอมออนนั่นแหละที่เอมออนไม่ยอมบอกเธอเอมออนจึงบอกไปว่าเป็นเพราะดาวนั่นแหละที่มายุ่งกับเธอดาวจึงขู่ไปว่าถ้าเอมออนไม่ยอมบอกเธอเธอจะปล่อยคลิปพวกนี้สู่โลกโซเชียลซึ่งคลิปนั้นเป็นคลิปที่ดาวนั้นแอบถ่ายเอมออนตอนที่เอมออนมาเก็บซากแมวตายใส่กล่องของเธอและไม่เพียงแค่นั้นหลังจากชั่วโมงวิทยาศาสตร์จบลงเอมออนก็เอาพวกเศษกบพวกนั้นมากินด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้เอมออนนั้นยอมบอกดาวแต่เธอก็ไม่สามารถบอกได้เป็นคำพูดแต่จะทำให้ดาวได้เห็นว่าเธอต้องเจอกับอะไรบ้างเอมออนก็พาดาวไปที่ห้องพักของเธอแต่เมื่อเปิดประตูห้องมาก็ได้พบกับกลิ่นที่มันเหม็นเน่ามากๆเอมออนจึงบอกไปว่าหลังจากที่เธอนั้นสวยกลิ่นพวกนี้เธอนั้นรู้สึกคุ้นชินแล้วก็ไม่เหม็นอีกเลยดาวจึงบอกไปว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันอาจจะทำให้เราใช้ชีวิตง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยหลังจากนั้นเมื่อเข้ามาที่ห้องได้ดาวจึงถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้วก็บอกว่าให้บอกเธอมาซะดีๆว่าทำอย่างไรถึงสวยไม่งั้นเธอจะแชร์ให้หมดเลยว่าหน้าตาของเอมออนสวยแต่ห้องสภาพเป็นแบบนี้เอมออนจึงพูดถึงกฎข้อห้ามว่านอกเหนือจากห้ามบอกคนอื่นแล้วเธอก็ต้องกินของเน่าเสียพวกนี้ด้วยซึ่งดาวเธอก็เริ่มค้นไปตามห้องของเอมออนว่าเอมออนนั้นเอาไว้ที่ไหนแต่เอมออนนั้นเธอก็มีอาการเกร็งตัวอีกครั้งแล้วก็เอามือมาขูดที่เก้าอี้ซึ่งดาวก็ถามไปว่า นี่สินะ เสียงที่เธอได้ยินทุกคืน คนบ้าอะไร ทำไมต้องทำเสียงดังแบบนี้ทุกวันด้วย ขณะนั้นเองดาว เธอก็ได้เจอกับยาสีชมพูนั่น และเธอก็หยิบมันขึ้นมากระดกกิน ณ ตอนนี้เอมออน จู่ๆร่างของเธอก็กระเด็นหลุดออกจากหัว ส่วนดาวที่เพิ่งกินไปได้ เธอก็รู้สึกว่าใบหน้าของเธอเริ่มจะสวยขึ้น เธอจึงเดินไปหาเอมออน ซึ่งมันก็ทำให้เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นร่างของเอมออนณตอนนี้ ซึ่งเอมออน เธอกลายเป็นกระสือ และการเกรงตัวของเธอทุกคืน ก็คือการที่เธอนั้นถอดหัวนั่นเอง ไม่เพียงแค่นั้น ดาว เธอได้เห็นว่ามีชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ในตู้เย็นด้วย ซึ่งนั่นก็คือชิ้นส่วนของพี่ยามนั่นเอง ดาวจึงถามไปว่า นี่เอมออนต้องกินเนื้อมนุษย์สดๆด้วยหรอ แต่เอมออนก็บอกไปว่าไม่ได้กินตอนนี้ รอเน่าก่อนถึงกิน ดาวก็คงจะเป็นเหมือนเหมือนกัน เพราะว่าที่ดาวกินไปมันคือน้ำลายของกระสือ และจมูกของดาวก็จะบอกกับดาวเองว่า ดาวนั้นควรจะกินอะไร ขณะนั้นเจ้าของหอที่เธอกำลังท้องแก่อยู่ เธอก็มาเคาะประตูห้องของเอมออนแล้วบอกว่าวันนี้ทำไมเสียงดังกว่าวันอื่น ซึ่งดาวเธอก็ได้กลิ่นของเด็กทารก และเธอก็มีอาการอยากจะกินมัน ประตูห้องของเอมออนก็ถูกเปิดขึ้น ซึ่งเจ้าของหอก็ได้เห็นว่าในห้องนี้มันมีอะไร และเรื่องราว School Tales The Series โรงเรียนผีมีอยู่ว่าในตอนสวยก็ได้จบลง ก็ต้องบอกว่าซีรีส์กับเวอร์ชันการ์ตูนนะครับผมมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยจะเป็นคลินิกที่เลี้ยงปีศาจ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยไปยอมรับก็ต้องถวายวิญญาณให้กับปีศาจไปนะครับ ส่วนในซีรีส์เนี่ยจะเป็นว่าถ้าใครเนี่ยยอมรับเงื่อนไข คนนั้นจะต้องกลายเป็นกระสือ แล้วก็แลกกับความสวยนั่นเอง ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมองว่าพล็อตเนี่ยมันไทยมากๆนะครับ ถ้าเอาเกี่ยวกับเรื่องกระสือเนี่ยมาเกี่ยวข้อง แต่ก็ถือว่าเป็นการดัดแปลงที่ไม่เหมือนต้นฉบับเอาซะเลยนะครับผม ให้คะแนนความแปลกใหม่นะครับ และพวกคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์เรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ